สวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยวนะคะ บนพื้นที่ สามสิบสาม ตารางวาค่ะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวค่ะ ติดถนนหลักเลยนะคะ รีโนเวทมาแล้วทั้งหลังเลยนะคะ ทุกท่านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ราคา แปดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ราคานี้นะคะ ต่ำกว่าราคาประเมินนะคะ ราคาประเมินอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทนะคะ ทุกท่าน เข้าโครงการบ้านล้านหลังได้ด้วยนะคะ ผ่อนน้อยผ่อนนานค่ะ ผ่อนกับธอสนะคะ เจ้าของบอกว่ายินดีบริการด้านสินเชื่อให้นะคะ ติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ อยู่แถวโซนสันป่าตอง บ้านร่องน้ำ ทุ่งต้อม เชียงใหม่นะคะ บ้านติดกับถนนเส้นหลักค่ะ บ้านติดกับถนนเส้นหลักค่ะ ค้าขายได้นะคะ เหมาะสำหรับการทำค้าขายเปิดกิจการเล็กๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเปิดร้านกาแฟ ร้านโทรศัพท์ ร้านค้า ร้านชำ หรือว่าร้านอาหารตามสั่งนะคะ ทำเลดีสุดๆนะคะ เพราะติดถนนเส้นหลักเลยนะคะ ทุกท่าน ไม่ว่าใครเดินทางผ่านไปผ่านมาก็ต้องเห็นนะคะ เข้าทางตลาด เข้าทางตรงข้ามตลาดมะจำโรงได้นะคะ ห่างถนนใหญ่นะคะ หนึ่งร้อยแปด ประมาณ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ใกล้โรงเรียน ใกล้ตลาด แล้วก็ยังติดถนนเส้นใหญ่นะคะ สภาพโอเคอยู่นะคะ ทุกท่านเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ภายในก็ยังสวยๆอยู่นะคะ ทุกท่านสวยๆวิ้งๆกันอยู่เนาะ เข้าไปอยู่ได้เลยนะคะ บนเนื้อที่ สามสิบสาม ตารางวานะคะ มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และก็อีกหนึ่งห้องครัวนะคะ ราคาต่ำกว่าประเมินด้วยนะคะ ทุกท่านเพียง แปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ราคาต่ำกว่าประเมินแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะ เราก็สามารถเข้าไปอยู่ได้เลยนะคะ ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนราไปก่อนนะคะ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมติดต่อไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ